ตรงก็สามอันแล้วค่ะ แล้ว
ลงมาข้างล่าง
กินกันตุ๊บตับตุ๊บตับ
ด้วยสไน
ก่อนเวอร์ชันใหม่นะเก่งนะ
ตาย
ไม่ตาย
ตัวปาระเบิดตายยังไม่
ตายแล้วตายแล้วตัวเดียว
เอ๊ะเก็บให้หน่อยเอ๊ะเก็บเนาะ โอ้ในสนามไม่มีแต่กล่องส้มทั้งนั้นเลยเหรอจริง โอ้ระเบิดไฟระเบิดไฟ
โอ้นี่นี่นี่ ตัวเดียวตัวเดียว นี่เอ้ยแม่ง
Cover cover แต่ผมแวะซื้อ UAV อีกสักทีหนึ่ง
เยอะเหลือเกิน
ไม่ล่าใจเว้ยตายมาบอด นั่นเขียวไอ้เขียว เนมช่วยได้ไหม
ไปไปไป ข้างหลังเข้าสอง ข้างหลังเข้าสองสีเขียว สีเขียวมันจะเอาวะน่ะ
ระวังผมนะ
เฮ้ยเราไปเข้าวงก่อนดีกว่าวะ
บนหัวไม่รู้นะว่ามีเปล่า
มัวแต่รอ support เพื่อนแม่งตายตลอดเลย ข้างหน้าบวกหนึ่ง
จะขึ้นหลังคาเหรอ
มันเขาจะโดดไป
เนี่ยมันจะมีผม
ไหนวะ
ตัวมันจะอยู่บนหลังคาเด็กคนนี้เห็นปะนะ
ไปครับไปครับบ้านกระสุนบ้านกระสุน
เราจะเจอ
ไปวิ่งตามเนมเลย
ออกช้าโดนยิงหัวนะ โดนกดหัวยิงนะ
เฮ้ยชิบหายแล้ว
หลังคาหลังคาสเตเดียมหนึ่งตัว หัวโดนหัวโดน
มีคนส่ง quest ทางนู้น
เฮ้ยใต้ตีนใต้ตีนเราอะใต้
อะไรอะไฟเขียว
โน่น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 
ตีนเราปะ มีจุดแดงขึ้น
โน่นโน่นโน่น
ใต้ตีนใต้ตีนใต้ตีน
ตรงนู้นที่ผม mark นะที่ผม mark นะตัวหนึ่งนะ ไรเฟิล
โอเค
snipe
มาแล้วเหรอ
นี่คุณเอ็มคุณเอ็มคุณเอ็ม
ยัง
ฮะ อะไรนะไม่ได้ยินอ่ะ
หันนะไปหัน บอกว่าตึกมาร์คชมพู ไป
มาไหนวะ ไปดิ
ล่างของล่าง
เดี๋ยวผมเข้าฮอย
ยับเลยล่างงอ
ไป
ไป
โอ้โห
ใหญ่เลย
อะไรวะเนี่ย
แมทหายของสไน ผมโดนอ่ะโดนสไน
ต้องโดดว่ะต้องโดด
เฮ้ยผมโดดแล้วผมโดดแล้ว
เอาเหรอ
แมทชิ่งผมโดดแล้ว
ตรงไหนอะ ตรงไหนอะ
กด F สไน ATR ยิงปาดกูตาย คือกระสุนที่ยิง
ของคุณเข้าคุกหรือว่าตายเลยอ่ะ
เข้า
อ๋อเหรอผมลงมา shop แล้ว
หลอด
งานหยาบแล้วสินะ
ให้ไปรับไหมคุณเอ็ม
ไม่เป็นไรครับ
แล้วก็เสี่ยงอันตราย
เดี๋ยวผมก็ตายแล้ว
สองคนอยู่ไหนวะเนี่ยแยกกันเลย
เดี๋ยวคุณตายดีมีฮอเอามารับได้ แต่ผมไปรับ
เฮ้ย
เดี๋ยวคุณเอ็มมาขับเลยนะ
ให้ผมลงไหนดีวะเนี่ยเดี๋ยว
ลงมาฮอยเพราะเมื่อกี้ผมมาจากตึกตรงฮอคุณเอ็มโป่งอยู่ตึกเนี้ยโป่งอยู่ไม่มีคน
สองคนจะไปไหนกันเดี๋ยวรีบตามไป
เดมคุณเอ็มรอเอจะลงมาด้วย
ไม่ไปเลยเดี๋ยวผม
ยังไงอะลงไหน
จะไปลงไหนอะมาเขียวอะ
ลงบ้านเหรอ
นั่นแหละ คุณเอ็มจะไปลงไหนเอจะได้รอดไป
ผมไม่ได้ยินเสียงนะเสียงฮอดังมากเลย
มาลงมาเนี่ย ก็ ปอดเล่น
เอาโดดลงไหมอะ
นี่กันอยู่
หลุด มันร่วงไม่ใช่หลุด
อ่าซื้อโหลดเปล่า
เราอยากได้อยู่นะ
เนี่ยร้านค้าอยู่เนี่ย
เอาตังค์ผมมีนี่หว่าเดี๋ยวผมลงไปซื้อโค้กให้หน่อยมีอีกหนึ่งตัวใน
ใช่ มีอยู่ไอ้ตรงเนี้ยมัน นี่ ยิงกดมันดิยิงกดมันดิ
ที่มีทนายส่องมาจากข้างหลังนะคนเดียว
ฮะ
มีทนายยิงมาจากข้างหลังมันอีกที แต่คนนะคนนะอันนี้คนนะ
ทางไหนวะ
ใช่ใช่คน
เอาเลย โยนได้โยนได้
ซื้อ UAV ซื้อเซลซื้ออันนี้ซื้อหน้ากาก
เออผมขอตั้งติดตัวเลย อ๋อไม่พอแล้วนี่หว่าซื้อไปแล้วนี่หว่าโอเค
มี 1,700เอาไปก่อนหรือเปล่าล่ะ
เฮ้ยมีคน
ใต้ตีนวิ่งใต้ตีนวิ่ง ไหนวะ
ตายละตายละตายละ
ไป
แล้วหน้ากากแล้ว
เราจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมจะขึ้นตึกไหนดี
ผมขอตังค์เดี๋ยวรอขอตังค์แมทชิ่งก่อน
ตึกนี้ไม่ปลอดภัย
ได้คนเดียวลงมาไหม
ผมจะไปซื้อหน้ากาก
คุณเอฟข้างหลังนี่
มาลงมาลงมา หัวโดดเหรอ
ไปหน้ามาว่ะ ไปเอาฮอไปดีกว่าวะ ไปเดี๋ยวนะไปที่ตรงไหนอะโอ้โหไม่ต้องฮอแล้วไปอย่างนี้เลย
โอ้โห เดินเลย
เดี๋ยวผมขึ้นตึกโดดไป
ขึ้นลงมานะ
ใช่ใช่
ไม่เราเล่นตึกนี้ก่อนก็ได้นี่ยังไม่ต้องไปก็ได้นี่
ใช่ก็เล่นตึกนี้แหละอันนี้รอวง
มันต้องอย่างนั้นมีสองอัน
ผมไปวางข้างหลังมา ไปยิงกันวางข้างล่างอะ หัวโดดอีกแล้ว วะ
ตัวเดียวแต่ไม่เก็บ นี่
เหรอวะ
เต้ไปซ้ำด้วยสลิงอะเต้
เฮ้ยมันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อน
ไปปีนฝั่งนี้ปีนอ๋อเพื่อนนี่หว่า มีนะตึกสูงเนี่ย พักอะ
ตึก ไหนวะ โดดไปแล้ว
แมทชิ่ง3 ขีดแล้วฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไป
สองตัวเลย
ฝั่งผมเหรอ ฝั่งไหนวะ
ข้างหลังว่ามันชุบอีกแล้วว่ะชุบอีกแล้วว่ะ
ข้างล่างเหรอ
มันขึ้นลิฟต์มา
ใช่ ช่วยเล็งข้างบนช่วยเล็งบนฟ้า
ไอ้เขียวเฝ้าอยู่เขียวเฝ้าล่างไว้เขียวเล่นเป็นไว้
คัตเตอร์คัตเตอร์คัตเตอร์
เฮ้ยโดนว่ะโดนว่ะ จะตาย
ใครยังไม่มีหน้ากาก มีทุกคนแล้ว อยู่นี่กันเลยเนี่ยยิงกันอยู่ใส่กันอยู่เนี่ย ใครวะ
ไอ้เขียวไอ้เขียว
No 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 chopper
เออรู้เรื่องรู้เรื่อง
อะไรนะ
มันรู้เรื่องรู้เรื่องมันจอด สี่ที่11ตัวเว้ย
That one on here on here เฮ้ยสลิง เกาะเจ็ดเกาะเจ็ด สองเกาะ
เราต้องไปแล้ว ที่ขวา
โหไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ ต้องรอดูวงก่อนรอดูวงก่อนไอ้ใครวะ
เดี๋ยว
ไปบวกแล้วเหรอ
แล้วมันโดนยิงจากไหนอะ
ลงเข้าบ้านนั้นไงอ่ะ
อยากเข้าบ้านหรือว่าเข้าไปเลยเหรออยู่บนไว้ดิอยู่บนไว้อยู่บนไว้ รอดูวงก่อนว่ามันจะไปทางไหนแค่นั้นแหละ
อันตรายนะมันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
โอเค เดี๋ยวมันออกอะยังไงเราก็ต้องได้ยิงอะ เราดูวงแล้วแต่บนเนินมันจะซัดเรา บนภูเขาอะ วงหาเราอยู่เราอยู่ตึกนี้ได้อยู่
ผมวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ปล่อยมันปล่อยมันไหนวะเดี๋ยวตัวซ้ายรู้ ซ้ายออกปะ
3 4 6ตัวเหลือมัน3 3 4 5 6
ตรงกล่องตัวหนึ่งตรงกล่องตัวหนึ่ง
ขอ UAV ครับ UAV ครับ
บอกแล้วผมเปิดไปแล้วไง
เปิด UAV แล้ว
ตรงโหลดตัวหนึ่ง
โหลดหนึ่งใต้ตีเราหนึ่ง
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว เราวิ่งฉีกไปขวา
ไหนวะ
วิ่งไปทันหมดแล้ว
ไปวิ่งลงมาแล้วเนี่ย เราอยู่บนไว้อยู่บนไว้ เราอยู่ได้อยู่หลังคาเราอยู่ได้ ไปวงกลับอะวงกลับ
ตาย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 หนึ่ง
ใต้ตีแหละเหลือใต้ตีเรา
สองตีห้าตัวห้าตัว
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
แสดงว่ามันสองตัวแสดงว่ามันสองตัว
ใต้ตีอยู่ใต้ตีเราเลย
แต่นอกวงตายยังอ่ะนอกวงตายแล้วเหรอ
ตายแล้วเหลือแค่ตีใต้ตีเราเนี่ย นั่นแหละอยู่ในนั้นแหละ
อยู่ในบ้าน
ใช่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สัตว์เอ้ยจริงๆผม มันเห็นผมอยู่ในบ้าน
เดี๋ยวมันก็ออกเดี๋ยวมันออกคุณ
นะในหน้าต่างมันแหละ
คุณไม่ต้องยิงใจเย็นใจเย็น
ไม่แต่กลัวมันจะวิ่งออก
เออให้มันออกมาให้มันออกมา
ช่องประตูข้างบ้านออกแล้วหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง
ปล่อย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 ดักหน้าวงดักหน้าวง
เข้าวงก่อนเต้ อย่าตามเต้
อยู่นี่โกดังขาวเนี่ยกับผมเนี่ย
เอาคุณยังเก็บของเลยเหรอ
ตัวเดียวนะอีกตัวตายวงมั้ง
เอาเหรอ อ๋อมันได้ยินเสียงบันไดใช่ไหม ก่อนนอน
แต่ว่าใจเย็นหายใจลึกๆหายใจลึก
ผมพลาดตรงไอ้นี่ว่าจะกลับเข้าหน้าต่างแล้วแม่ง ไม่ตัด
เฮ้ยยังไม่5 ทุ่มเลยกลางดิ
ๆทีนี้เราก็นอนหลับแล้วดิ
หลับแล้วพอดีก็คือ